สวัสดีครับ ยามเช้าผม Frosplay นะครับเรากลับมากับอีกแล้วครับ ซีรีส์ ซี เอส โก ซีรีส์ Challenge ครับ ผมจะมาเล่น Mp5Sd กันนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันคือปืนอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน ก็แก้เห็นมาอู้ น่าจะดีมากแน่เลย กด back ไป What the What the โอ้เมื่อกี้เครื่องลั่นนะครับ เมื่อกี้เครื่องลั่นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป้าหมายคือหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองเป้าหมายคือแปดคิวโอเคสองคิวผ่านไป สาม สี่ เอ้ยเฮ้ยผมขีดแน่เลย สี่ ห้า หก ทำให้เขาเออทำให้ตัวผมโดน reset กระสุนเยียบขอบคุณนะ ก็ไปห้องน้ำนั้นว้าย ไม่น่ารอดหรอก หกคิวแล้วหกคิว เจ็ด เจ็ดแล้วเจ็ดเจ็ดเจ็ดอีกแค่คิวเดียวแล้วเครื่องเป็นไรเนี่ยอ่าเวียนละ ไม่น่ารอด ก็แค่คิวเดียวมันจะไปลำบากอะไร อ่าครบครบสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และผมก็ขอตัวสำหรับวันศุกร์และวันเสาร์ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้ผมจะลงคลิปแบบเต็มคาราเบลเก็บ แบบให้ทุกคนดูแบบโหดๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงก่อนก่อนนะครับ บ๊ายบาย